นัตถิพาเลสหายตา ความเป็นสหายไม่มีในหมู่คนพาลนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้วันพระจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร เดิมชื่อวัดปากอ่าว วัดนี้ตั้งอยู่ภายในเกาะเกร็ด ชาวมอญสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2317 ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร เป็นวัดมหานิกาย ภายในวัดมีเจดีย์เอียงหรือเจดีย์มุตาว ที่จำลองแบบมาจากเมืองหงสาวดี ประเทศพม่า ข้างในเป็นที่บรรจุพระธาตุ ปัจจุบันวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร มีพระครูพิพิธเจติยาภิบาล บัวทองถาวโร ปริยัติธรรม5ประโยค เป็นเจ้าอาวาส นี่นะฮะเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ด้านนี้จะเป็นเครื่องปั้นดินเผา นัตถิธัมมังสมะพลัง แรงใดเสมอด้วยแรงแห่งกรรม ย่อมไม่มีนะครับ ภายในวัดมีพระมหารามันเจดีย์ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ เมื่อปีพ.ศ. 2427 ด้านนี้จะเป็นพระอุโบสถวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธไสยาสน์ภายในพระวิหาร วัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร นี่นะ อยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นัตถิโลเกอนินทิโต ซึ่งแปลความหมายว่าบุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัย สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้สรีระสังขารของ พระราชญาณมงคลเสน่ห์ปะพังกโล ปริยัติธรรม5ประโยคอดีต เจ้าอาวาสวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร ขากลับจากเกาะเกร็ด แวะ กราบนมัสการหลวงพ่อสมปรารถนา ภายในพระอุโบสถวัดบ่ออำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ